สวัสดีค่ะ มาพบกับสวนส้มโอทับทิมสยามสวนสุวรรณรัตน์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ทางสวนก็จะมาอัปเดตนะคะ ต้นกิ่งตอนที่ลงถุงชำพร้อมปลูกของเรานะคะ รากสวยรากเยอะมากค่ะ ต้นพร้อมปลูกได้เลยนะคะ ก็ความสูงของต้นก็อยู่ที่ประมาณ แปดสิบ เซนถึง หนึ่ง เมตรนะคะ ลำต้นใหญ่มากค่ะ ต้นสวยด้วยนะคะ ตอนนี้ทางสวนจัดโปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่ติดตามช่องของทางสวนอยู่นะคะ ก็จัดโปรพิเศษซื้อ สิบ ต้นแถมฟรี หนึ่ง ต้น แล้วก็แถมส่งฟรีให้ด้วยนะคะ ค่ะ หมดโปรแค่สิ้นเดือนนี้นะคะ ถ้าใครจะรับนะคะ แจ้งทางสวนมาได้เลยนะคะ ราคานะคะ โทรมาสอบถามทางสวนได้เลยนะคะ ทางสวนจะไม่บอกทางในนี้นะคะ เดี๋ยวไปตัดหน้าคนอื่นเขานะคะ อ่า เข้าใจทางสวนด้วยนะคะ ที่ว่าทำไม เอ่อ ไม่ ไม่บอกราคาไปทางนี้นะคะ ก็เราไม่ ไม่อยากตัดหน้าสวนอื่นเขานะคะ โทรมาสอบถามโดยตรงได้เลยค่ะ หรือจะทักไลน์มาก็ได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด ค่ะ กิ่งตอนเนี่ยมันจะให้ผลไวนะคะ เพราะว่าเราตอนจากต้นแม่ที่ออกลูกมาแล้วนะคะ ต้นแม่อายุ สี่ถึงห้า ปีนะคะ ก็กิ่งตอนเนี่ยเวลาเราลงปลูกอ่ะ ปีหนึ่งมันก็ติดดอกติดลูกแล้วค่ะ แต่ว่าเราเว้นไว้ที่ปีครึ่ง สอง ปี หรือ สอง ปีครึ่ง แล้วแต่เรานะคะ ว่าเราอยากได้ลูกตอนไหน อยากให้ต้นอยู่ได้ยาวนานแค่ไหนนะคะ อ่า ถ้าเราไว้ลูกเร็วอ่ะ ต้นมันก็จะไม่ค่อยโตนะคะ แต่ว่าถ้าเราไว้ตอนที่อายุ สอง ปีขึ้นไปอ่ะ ต้นจะอยู่ได้นานค่ะ แล้วก็จะโตนะคะ แล้วก็กิ่งตอนเนี่ยจะให้ผลดกมากนะคะ ก็ต้นโตเต็มวัยก็ ห้า ปี หก ปีอยู่ที่ร้อยกว่าลูกแล้วนะคะ อืม ถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจ ยังไม่ได้ตัดสินใจซื้อนะคะ ก็ทางสวนวันนี้จัดโปรให้นะคะ รีบมานะคะ